อืม อืม ว้าวสี่หน่อทุกคน นี่ อ๋อมีซุ่มเดียวดิดินะ
ปะโถ
ความเขาได้ไล่นะซุ่มเดียว เอาใส่เป้า นี่นะพี่น้องผลงานในมือนี้นะ
โอ้ดีแต่ว่าฮอดเฮือน สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้าเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือ ตื่นมาปุ๊บก็คือพากันเกียมเครื่องเกียมของสิไปหาหน่อเลยพี่น้อง
หน้าก็บ่ได้ละ
น้องอาหมวยให้ตื่นเต้นกันหมู่น้องอาหมวยน่ะว่าแต่เพิ่นเคาะประตูอะล่ะหาหน่อว่าซั่นอองอาหมวยบุลุบปุ๊บปั๊บเมื่อคืนนี่มีคนอ่ะนอนละเมอทีบน้องอยู่ <laughs> เพิ่นได้ฮู้เมื่อแด้ <laughs> ที่บุบับบุบับอ้าวอ้าวแม่นเพิ่นเป็นเด้อว่าเลี้ยวมือเอามวยนอนควงทีบทีบอันตกลงพุ่น <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็คือสิเกียมตัวไปหาโน่แล้วก็สิได้แยกย้ายกันได้ทุกคนหลังจากหาโน่แล้วเนาะ บรรยากาศอยู่ที่อ่ะ
เอาซ่องทุ่งมามาแม่
บ้านทาบกว่าไรเนาะทุกคนเนาะคือแบบอากาศดีแฮงเมื่อคืนนี้ฝนตกว่ะ พอบ่ฮู้เมื่อเลยว่าตกบ่ตกว่าลมมันว
พัดลูมมันก็คือว่ามันฝนตกปะหอง
ดอยู่ <laughs> เออ เขาว่าป้าฝนแห้งเนาะสันบรรยากาศนอนหลับดีขนาดเมื่อคืนนี้ <laughs> ไปทุกคน
บ่
เออบ่มีหมวกบ่เพลิดแหละ
นี่อยู่รถนะบ่
เอ็ดงามคือไม่ล่าบ่บ่บ่เอ็ด <laughs> บ่ใช่ ไปทุกคนแล้วถ้าว่าตอนพาไปเอาบอนหลายๆพูนมันหลายบ่เนียนย่างไก่เลาะไก่ขึ้นมานะ
แม่นบ้านเนาะเอาอยู่แคมกันเฮือนนั่นก็ได้แล้วเนาะ
แม่น
กาไป
บ้านเพิ่นนี้
มันก็ไล่
อันนี้น่ะลุกกว่านี้นะอู้ยังเบอร์บ้านเนาะบ้านเขา
ตื่นมาเข้าไปจะเดินขึ้นมา ก้นมาเนาะ
ตื่นมาบ่ทันแล้วนะไอ้คุณน่ะ โอ้ โอ้แตกเอาแล้ว
แต่
ว่าแต่มาฮอดทุกคนป๊าดมาโลด ยังบ่ทันได้จอดรถสำนะเห็นละนอนะ ตาดีขนาด เอาส่วนบ่ ป้า อู้เรียนกันเลยเนาะ
อืมโคตรคักเลย
นะ อืม ขุดเลยไหมล่ะมันแทแทงตาเดียวเด้อ อืม น้ำก็ไหลเนาะเนาะป้าตะขุดอ่อนเนาะ
อ่อนๆหนึ่งก็นอน
ออกสิจับ นะ
แต่น้ำมันที่หิง
เนาะมันน้ำไหลกับนอกไผ่ได้เนาะ
อืม
เอาเอา <laughs> ว่าดื้อจากว่า
ร้อย อ่านอนนะโคตรเสียนแน่นอนเลยนะเขาเอาละ
อืม อืม เข้าว่าเอา
เอาไอ้นี่
โอ้ พุ่นน่ะมีแต่น้อยใหญ่เนาะ
อืม
คันบ้านเฮานี่บ่ทันได้กินแล้วนอได้ยาวๆซำนี้
อยู่กลางทางปานนี้เนาะ
<laughs> อืม
อยู่กลางทางอีก
แต่ว่านอหลายอีหลีในบ้านเพิ่นน่ะทุกคนมึงไหมอันนี้นะแถวนี้นะนอหมดเรียบแคมทางสองอัน
อ้าอยู่นี่ก็แม่นอยู่
แม่นอีกว่านี่นะ
อืม
ป้า
นี่
เออ
นี่ อันนี้
เปล่า
เอียงเขาได้เป่าหนึ่งอยู่หั่น
บ่ต้องเข้าไปไหนก็ได้นะเรียบแคมทางก็ได้นะทุกคนรู้ไหม นอแล้วปะก็ได้
เหี่ยวจะต้องรัว
อืม อาหมวยก็มานำฮานอเพิ่นน่ะ แค่ห้าแป๊บเดียวนะนี่นะบึ้งนอเพิ่นนะโอ้ยบ้านเพิ่นตะสะโอน
เขาบ่เห็น
มีแต่นองามๆนะ
นอนนี่เขาบ่เห็นทางไป
ไปตอนนี้เฮาก็คือ สิพากันเข้าไปดุงนอแท้ๆ
<laughs> เขาบ่เห็น
เออเขาบ่เห็นแท้เขาบ่เอานอน้อย
ไปเอาเสื้อ
ไอ้บอม
ไปไปโต้ทุกคน
ไอ้ยูเอาตัว
นอดินอุ้ยไม่น่า
ว้าสับยอดละ
เจ้ามาเข้าเอามาเอาพี่ไหม
เออ
นอจนเต็มเลยเด็กอยู่นั่นมีนอหนึ่งอีก นะ อืม
เนาะ
นี่
เอาก็ได้โน่โน่โน่
นอดินอันนี้เป็นตาแซ่บเนาะ
เอาอันนี้ก็เนาะ
อืม
โอ้ยโอ้ย ตกใจหมดเลย
ดิข้างหน้า เห็นแล้วเนาะเป็นปุ่ม
ป้าอยู่รูมมันแหงบักละลายบ่แม่อยู่
อืม
ป้ามึงมาแล้วป่ะนี่
เราบ่เอาอย่างวะ
โอ
<laughs> บ่แม่นเขาบ่เห็นเราบ่เอา
้ สำนี้คะแนนกูน่ะ นอนเยอะเฮงแล้ว
อืม
อยู่
นี่
เทอีกหน่อนึง
บ้านกู อยู่บ้านกูเป็นอันนี้กูมาคู่มือ
บางทีเขาก็สิเบื่อเนาะที่บ่มาทุกมือละ
คันอยู่บ้านกูเป็นอันนี้นะ กูมาแต่เช้าคนอีกนะ
คุณ ล่าสุดเขาเพิ่มมาแล้วเด้ให้ลองสาร
ประตูน้ำเบอมาละ
ให้ลองสารเพื่อเอามาปานนอสิดับเบิ่นวะ นี่แม่ทุกคนนอนนะมีแต่น้อยไง หันอยู่บ้านเฮานี้บ่ทันมีได้นอสนี่นะต้องเป็นเดือนเจ็ดเดือนแปดจึงสิได้กิน นอยาวนอใหญ่แบบนี้นะ แต่ว่าอยู่พี่หั้นนะเดือนสี่นะจนเมื่อยกินละหางพี่นะ <laughs> คุณก็มีอีกวะ โอ้ โห นอนี้ โอ้สองนอ
ได้แต่กูบ่ออกมันไล่
พี่น้อง เอาสิมาทอกนอเมียนก่อน
เหมาะแล้ว
เอาไปหลายบ่ได้ทุกคน
มันนัก น้องขอเอาขนมถกเมียนกัน
เอามือตั้งใจถ่ายเอามือ
โอเค
โทษทุกคนเรื่องนี้นะแค่ไปแป๊บเดียวนึงทุกคนและอันนี้นอที่เขาได้ละมายังบ่ฮอดสามสิบนาที นอหลายขนาดเนาะ
ปาโท
เก็บเงียนนี่ก่อนละเราก็สิไปหาไม้ละอันนี้หัน เอาไปบ่ได้ทุกคนมันหนักนะเราก็เก็บบ่ได้มันมีป้าน น้ำหลายนะ
แม่น นี่ป้าหนามเนาะตอนนั้นเราก็ไปแล้วหนามเกาะเสื้อเรามาเต็มเลย
อืม ไปกองไว้นี่ ในเครื่องเป่าละสามสิบนาทีเองพี่น้อง
นี่เอ้ยนอว่ะ
นี่
โอ้นอหัวแตกนี่
เออดิมันมีตรงนู้น เอา หาสิกองไว้นี่ ไปไปอีกไปหาอีกไป เอ็ดแน่บอกมันแมนมาสุดท้ายแล้วซุบไปหมด
เออที่ยังมากันล่าง
มันนะสัตว์มาเลย อ้าวเป็นตาสะโอนเนาะ คันว่าฮอดยามฝนมานี่บ่ออกแล้วที่เนาะเนาะนี่เนาะ
แห้งร้ายเขาบ่เอานะ
ยังล่าอีกว่ะ
เขาบ่สนเจอแล้วนั่นเนี่ยยามนี้ไปแล้วกะ
ออกได้ทุกยาม
อ๋อยังมีนอดินอยู่ลุมนี่อีกอยู่
อือแค่เขาเจ้าบ่เอาเด้บ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่เห็นแต่เขาเจ้าบ่เอาก็อันนี้นะ
มันตึบ
มันตึบโพด
ตึบแล้วเข้าบ่เข้า
ป้า
เอ้ยอยู่หันบางลายนะ
อ่อนสุดๆเลย นี่ พี่นะป้าดพี่น้อง ซ้ำสิเอานอนี่นะ
กอง
เอามวยเอาเป่ามาเอามวย
โอเค thank you
บอกเอาเป่ามาเพราะเราขอบใจ
คนนิสัยดี
เออ จี้จี้เป่า
บ่มันก็ไปหั่นเอาเนาะ
อืม เอาไปซ้อมเอาอยู่เหือนก็ได้เนาะ
อืม ไปหั่นอยู่เพื่อนเฮาพุ่นแหล้วมันแก่ก็หั่นเมีย
อือ เอาอันนั้นเด้อืม เห็นไหม อัน สุ่มหนึ่ง
ยังบ่ได้หมดได้ยังมา
อืม แล้วฝากคุณอีกไป
ไปดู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 เร็ว รู้จักบอมมือ
ไปไป เดี๋ยวไปเดียวมา
เบิ่งตอนนี้ ทุกคน เนาะอามวยว่าเอ้ยคือนุ่งสุดเก่าทุกคนก็อาจสิว่าอีกแหละอย่าตามมาเด้อ คันนุ่งสุดเก่านี่บ่แม่นเด้อได้บ่มีเครื่องค่ายละ <laughs> เครื่องนี่หมดละเครื่องอะนะอันเครื่องเต็มเป่าอันน่ะบ่ได้บ่เป็นเครื่องเครื่องบ่เป็นตะนุ่งละ <laughs> บ่ได้ซักจักอัน
น้ำพ่อเขาบ่เอา
ห้านอซื่อๆเด้ห้านอซื่อๆคันว่าสินุ่งเครื่องดีมานะมันก็ขายอยู่ดีเขาก็เลยว่าเอานุ่งเครื่องเก่าซะเมื่อก็อาบน้ำคือเก่า
โอ้ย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  ถึกเลย
นะพี่น้องสี่นอ
น้องเอาบ่ได้ก็เต็มเสื้อ
เอา
โอ้
เออเริ่มมาจ้ะ มันอยู่ตะฟังอะนะ อืม อืม ว้าวสี่หน่อทุกคน นี่ บัดได้ออกนะเป็นปุ้มบอนออกนะเนาะ
ถ้ามุนเข้าไป
อืมคุณนะ
ข้างในก็มุนหมดเลย จับ
ไป
แล้วเนาะ
พี่น้องไผ่เคยกินได้มากอันนี้นะ
หมอกทำหมอย
บ้านน้องแฟดเอิญว่ามากคำหมอยเนาะ ต้องขออภัยที่มันห้องบ่มวนแต่ว่ามันซุกมาใช่นะแซ่บๆเลยทุกคน เอาจับเอาหมวย อุ้ยหอมเนาะ ดิเนื้อมันสิเป็นอย่างซี่ทุกคนดิ
มันเป็นแก้น
เนื้อมันสิเป็นอย่างซี่เป็นแกนแบบนี้แล้วเราก็กินเนี่ย อืม โคตรหวานเลยมัน แกนมันคือแบบแกนหมักนอดหรือมากอันสับปะรดนะทุกคน เอาตะกองนี่ <laughs> อืมนี่ อืม แบบ หมักหัวแคก็มีฮะ
เดี๋ยวเอามักหัวเคมาเบิ่งดู
เออเออ อันนอกก็อยากได้มากอันนี้ก็อยากกิน
เอามาหลายๆเลย
เอาเอามวนเอา นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
อืม นะ นี่ สิได้เต็มเป่าอีกแล้วทุกคน <laughs> นอนนะ
อันยาวๆรถเอาบ่
เฮาเอ็ด สามนอพุ่นนะ อืม เอ็ดหมื่นอีกได้ทุกคนอยู่นี่ <laughs> หากันย่างกายเลย ก่อนจะได้กินนอหนึ่ง <laughs> อืมทุกคนเห็นไหม คุ้มค่าในการห้างอีหลีได้ หลายเท่หลายวันเนาะ
อืม
คุณนายที่โกงอะไรเต็มเลย สับเอาอู้หน่อน้อยก็ยังมีเวลาพุ่นน่ะฝากพุ่นกันอีก
อีกหน่อยเยอะ อยู่ลมพี่ก็มีนะ
อืมเต็ม
อยู่พุ่นก็ยังสิได้ทางไปอีกครึ่งนึง
เต็มเลยทุกคน มีแต่นอก
เนาะอันเพิ่นกระแดงก็บ่แม่นธรรมดาเด้ปักเจ็บบ่เจ็บนี่แหละ
อืม น้ำเนาะแต่ก็ทราบว่า
อ้าว แหงยานไปน้ำแห้งไปน้ำ
บ่เดือยานนี่บ่อยากไปนี่แห้งไปก็ เอาส่วนบ่เอา ดูไหมแป๊บเดียวนึงทุกคน
อืม
ยังหมาย
หน้ากระย่ามัน
หักเอาละอ่อนตุบอยู่
ขุดได้ยังล่ะ
นะ
คือบ่หักเอาเลย สับมองหนึ่งคือมองหนึ่งงึดอยู่ ยังอยู่พุ่นอีกเด้อ
ยังอยู่ น้องสุโขอยู่ไหนอีกคนนะ ป๊าดแต่ก็ง่ายทุกคนนะ อืม ได้ซองน้อยละ
โอ้ย
บอกว่าได้ลงไปกองพุ่น บ่อยากลงก็จำจำใจได้ลง โอ้โห พุ่นนะ
นาสิ
อืม
โอ้ตอนนี้
อืม สีงอแบบไง สามีก็เลือกแก่ไงนะนี่นะ เนาะเลยซุ่มเดียวได้ดีนะ
ปะโท
ความบ่ได้ไล่นะซุ่มเดียวเอาใส่เป้ากันนะ
เตรียมเป่าแล้วมวยเบิ่งว่า
อืม ยามเด็กก็ว่าเตรียมเป่าได้
เป่า
เตรียมเป่าได้ดีไปเอามวย
ไป
ป้าดพี่น้องน้อยนะห้าก็ไปห้ามาเมื่อกี้ได้เอามวยจับนี่
เอาแก้เป่านั้นมาแม่นะ
อืม เอาให้อีกเลยนะ เอามวยตั้งขึ้นเนี่ย
โลบริโอแล้วเป่าเออ
โอ้ ฝากคนนี้เอาไปออก
บอกเข้าฟ้าแล้ว
นี่นะพี่น้องผลงานในมือนี้นะ
โอ้
แค่เขาสามคนเลยนี่ <laughs> บ่บ่ผมเป็นสามคน คนเดียวฮะ <laughs> เขาเป็นคนแบก
วันนี้ เขาสิตีตาน้อง ซ้อมกัน
เก็บเขานี่ อะไรเท่อะไรวะพี่น้อง อืมบองมันก็อ่อนก่อน อันนี้ก็บองมันได้เนี่ย
อืม
เราจะตัดทิมกิน
มาเด้อ
ยังอีกผู้หนึ่งทุกคน
พอแล้ว
ตอนนี้เอ้ยเอียงหันเพิ่นยังห้าอยู่พุ่นไปคนละมุมนะ
ระเบิด
เจ้าถิ่นไปปะ
เออ <laughs> โมเมนต์ว่าเขาไปปะแต่เจ้าที่ไปปะเขา เพิ่นไปไหวอีหลีเดี๋ยวหานอนนะปั๊บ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 
แต่ว่าถ้าเบิ่งสิได้บ่ผู้ไปไหวกับซา
อืม
ทอกสะเปาละโอ้ทุกคนเพิ่นเอามาทอกปนกันนะกะเพราเมื่อกี้นี่นี่อันนี้ก็คือนอเพิ่น
ไปเดี๋ยวมนต์ปากตึก
อืมบ่แม่นของบ่แม่นของเฮาสามคนก็เมื่อกี้นี่ของเพิ่นนำ
อ้ามันเอามาเทอยู่หันตอนนั้น
<laughs> เห็นนะ เพิ่นว่าเอามาทอกเออบ่ว่าหากเอามาเฮ็ดตอนนั้น
อืมบ่ก็แม่นแล้วบ่ตอนเจอเดียว
บ่ว่า เราเทแต่ตอนเจอเดียวแล้วก็แล้ว
นั่นละเฮาเฮาสี่ห้านอยืน
อืมจะไปหาบักไกลๆเนาะจะไปหาที่หรือซะวะ
บ่ได้เนาะมันเนาะ
อืม
มันบ่ฮู้หานอ
สะโพสบายอยู่แถวนี้บ่มีนอบ่มีนอ
ซ้ำพอมึงมามืดมือมึงว่าแถวนี้บ่มีนอนะเอียงเนาะมึงบ่ฮู้หานอเถอะนะกูจะมาหาเฮ้อมึงไปขาย
พุ่นเด้
เอาเงินมาอีก
เด้จะอยู่เป่าพุ่นเด้เป่าซะนะ
โอ้ยอย่างน้อยก็เท่าอีน่ะ
<laughs>
ไปเบิ่งข้างกูแม่เอียง
น่ะคิงสกันยังได้คิงสกันอีกได้ <laughs> พาอยู่ทงนี่ละอย่างแต่ส่วน
อาเดซนะ โอ้ยแม่ลาจับไปพุ่นไปนำพุ่นนำเมื่อกี้
จะจับไปจะก็บ่ได้อยู่จะก็อยู่แถวกะตาหันเอ้าล่าสุด
สวนไป
เสาะสวนบ่เห็น
เพื่อนหายแล้ว
เออ สิเมื่อแต่ว่าบ่เห็นสวนนอหันเอานอแล้วพอนะ <laughs> เอานอแล้วพอนะแล้วเมื่อเลยโอ้แท้ไม่ล่ะบ่มีก็อยู่แถวนี้น่ะบ่มีก็น่ะต้องเป็นแถวตัวเขาเอาตัวสุดท้ายแหละสวนเสีย <laughs> ไปไปเลาะสวนไปเลาะเสาะสวนมวย <laughs> เขาก็ว่าอยู่แถวนี้แหละเขาเอาสุดท้ายอืมเอ้ยอยู่นี่แท้เวลานี่ <laughs> เออเข้ามาห้านอกสุดนะเขาก็สิว่าเลยโอ้ดีใจเว้ยพอเดี๋ยวเอาสวนมาเทียมนี่เนาะ <laughs> ไปแบบนี้นะเต็มเป่าเต็มท่งละเมื่อ
เจ้าเลาะขึ้นมาเถอะ
ป้า <laughs> โอ้ดีแต่ว่าฮอดเฮือน
โอ้ยมันหนักแล้วมันหู้ข้างกลางนั่นแหละ
เออเฮาว่าแล้ว
แต่ว่ามันมานี่ละ
เออ
เคลิกเคลิกบ้า
ดีแต่ว่าอัน
ว่าว่า
ดีแต่ว่าโอ่งเขาเหือนแล้วตีนรถคือแกล้งใช่ปะรถตีนหัวทุกคนนักโหดเอานอมาไล่โหด
นอมาไล่
<laughs> เอานอมาไล่โหดจะว่ารถตีนหัวนี่นอทุกคน
ไปละ
นอเอียงอยู่หุ่น
อันนี้กูแม่ก้อยขี้เบาอ่ะเขาเห็นจี้เนาะก่อน
เบาก่อนเท่ากับบัง
เจ้าคุดเจ้าคุดเอาวะ
บอกนายขี้มันขึ้น
อันโบแมนอันตัวจี้เอสเอาหันวะเอสเอาอยู่โน่นนะอยู่วันที่ดีโอ้เอสเอาอยู่แปดโบแมนแล้วมั้ยวะเออมันดุดขี้มากองไว้ซื่อๆติบ่อืม
อุ้ยเนี่ย
นี่โอ้มี
เอาไว้ตามเบ็ด
เออนี่ทุกคน
เบาหน่อยดวง
ได้มากอันนี้อีกมาแข้งมาแข้งใส่ได้หลายอย่างแหง
มัก มักหัวมักไส้
อืม มักใส่
ตายอีห่างมาให้
นอใจซื่อ
ดวง
เออนี่นอเพิ่นทุกคนนี่โอ้เพิ่นเอานอดินก็
โอ้มันเอาแต่นองาม
นี่ อืมจะเอาแต่นอดินเอาแต่นอ
นอยาว
นอยาวเอานะ
กูเจ้าบ่เอานอดิน
ทุกคน ตอนนี้ฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พาทุกคนไปหาหนอคือแบบม่วนแหงพี่น้อง เพิ่นว่านะ <laughs> ม่วนมาฮอดเฮือนแล้วก็แบบตีรถแห้วอีกนะเออตีรถหัว ตอนไปฮะแล้วแม่นอันรถของเอิ้นเอ้ยเอียงอันติดบ่ได้บ่แม่นเดอดอกลืมเปิดซกเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็ไปหาฮ้านแปลงให้ฮ้านว่าโอ้ยเจ้าบ่เปิดซกเด้อดีเด้อแล้วก็เลยติดบ่ได้ แล้วมาฮอดเฮือนรถเฮาปตีนหัวดีแต่ว่ามาฮอด จากสั้นแล้วแม่นบ่ฮอดเฮือนแท้มื้อนี้น้องอยู่บ่ได้เมื่อเวียงโอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อจังใดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนทุกคนขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วก็สิเกียมขึ้นรถแล้วก็กลับเวียงจันทน์เนาะเป็นจังใดเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงถ้าว่าอ่าบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายบางเทื่อก็ได้ถ่ายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเบิ่งติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปทุกคนลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย